สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมื้อนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับสิมาบอก พี่น้องพาพี่น้องมาเบิงครับโอ้อยู่ผู้เดียวเปิดอันนี้ก็ได้ดอกนะ พาพี่น้องมาเบิงหน้าครับหน้านะอยู่แถวลำต้นกล้วยนะครับหนองจอกนะครับ เขตกรุงเทพมหานครครับโอ้ขนาดไทยบ้านไทยกรุงเทพก็ยังเฮ็ดนาเลยครับพี่น้องครับเบิงครับ เบิงเขาเจ้าที่ละครับบัดนี้เบิ่งงามคักเลยครับ งามอีหลีเดี๋ยวผมจะให้เบิงกลับหน้ากล้องกันเด้อจะเข้า สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนผู้เป็นหนี้ธ.ก.ส.นำกันเบิดบ้านครับพี่น้องครับมื้อนี้ลุงเขียวเที่ยวทงครับสิพาพี่น้องป้องปายมาเบิงข้าวงามครับครับ ข้าวจัสมินเบอร์5ว่าซั่นว่าแปลเป็นภาษาลาวบ้านเฮาก็คือข้าวหอมมะลินี่แหละครับ มะลิเบอร์5วันเท่าไปนะครับ เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เป็นนาปังครับโยกรุงเทพครับโยเขตลำตำบลลำต้นกล้วยว่าซั่นว่าแล้วก็ เป็น เขตหนองจอกนะครับมีนบุรีโอ้ยบ่แม่นนะไอ้กทมนี่แหละครับ วันนี้เขาก็เจ้า เอา Tender ครับ Tender Tender นะครับ Tender นะมาใส่วันนี้ขวด Tender ครับ หมักไว้ก่อนว่าซั่นพี่น้องตัวนี้เขาเรียกว่า Tender นี่หมักข้าวสาก หมักข้าวฟางข้าวทั้งข้าวนะครับ พวกหญ้าพวกหยังทุกอย่างครับหลังจากเขาเกี่ยวแล้วเขาก็หมักไว้เนาะ หมักไอ้ต่อฟางวันต่อไปบัดนี้มันสิย่อยเป็นปุ๋ยว่าซั่นพี่น้อง เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยบัดนี้นะพอเป็นปุ๋ยแล้วบัดนี้เขาก็หว่านข้าวบัดนี้ ทำเทือกทำหยังหว่านข้าวเรียบร้อย หว่านข้าวอายุ15มื้อ เพิ่นก็เอาอัน ใบยกครับใบยกนี่หว่านนะครับ15มื้อ ข้าวอายุ15วันให้หว่านใบยกว่าซั่น มันงามที่ละพี่น้องเอ้ยบัดนี้โอ้ยเบิ่งเป็นตาอ่อนซ้อน หลังจากหว่านใบยกแล้วอายุ15 30มื้อก็ฉีดกิ่งทองครับ ฉีดกิ่งทองบัดนี้เป็นจังไดบัดนี้พี่น้องโอ้ยมันงามคักหลาย <laughs> งามอีหลีหรอครับพี่น้องกำลังออกฮวงครับ บ้านเฮาเอิ้นอิหยังนี่ ออกหางปลาทูครับกำลังผสมเกสรขาวอากลากอยู่พี่น้อง โอ้ยงามอีหลีหรอแก้ปัญหาเข่าดีดเข่าเด้งได้ชัดเจนมากครับไม่มีสักกระต้นเลยนี่ บ่เห็นเหลียวไปนี่โอ้ยไกลๆจังสิมีจักต้นหนึ่ง เป็นหญ้าครับพี่น้องแต่ว่าเขาดีดเขาเด้งหายเกลี้ยงเลย มิดอ่อนซ้อนเลยพี่น้องบ่มีเลยวะเนี่ยบัดนี้ผมต้องสิทายให้หลายๆ นี่ครับ โอ้ย มีแต่หมองงามๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ โดนจังสิเห็นนี่มันเขาอีหยังโผล่ขึ้นมาก็เขาดีดเนาะนี่แหละมีอยู่ต้นสองต้นนี่แหละ โอ้ยบังคับไหนน้องบังคับมันงามหลาย งามเป็นตาสะอ่อนครับ เพี้ยแมลงอิหยังก็บ่ได้ยาฉีดหยังเลย นี่ครับ ผลงานของกิ่งทองใบหยกครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยแร่ธรรมชาติจากภูเขาไฟ ว่าซั่นว่านำเข้าจากอินโดนีเซียพี่น้องเอ้ย จะแม่นงาม เป็นตาอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนข้าวเพิ่นครับพี่น้อง คันข้าวบ้านเฮางามปานนี้เนาะ อีสานบ้านเฮานี่พากันรวยครับพี่น้องครับ บางทีล่ะนี่ เขาเอิ้นได้ไร่ละตันกว่านี่ครับ บ้านเฮา 2 ไร่ 3 ไร่จังสิได้ตันหนึ่ง เขาเจ้านี่ตันขึ้นนี่ โอ้ย เขาเจ้าสบายเลยครับพี่น้องครับ ขายได้ราคา มันงามคักหลายครับพี่น้องครับ โอ้ย ภาษาอีสานบ้านเฮานี่เขาเอิ้นว่า สะอื้นสะออนอ่อนซ้อนหลายครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นตาเงิดตางอครับ โอ้ย เขาเจ้าใส่ปุ๋ยหยังว่าซั่นว่า กิ่งทองใบหยกเด้อพี่น้องเด้อ นะ ปุ๋ยลุงเขียวเที่ยวทุ่งนี่แหละครับ ลุงเขียวเอามาแนะนำให้เพิ่น เพิ่นก็ใส่ครับ บัดนี้มันงามคักหลายนี่ ใส่รอบที่ 3 แล้วครับ เฮ็ดนาไปสามเที่ยวแล้ว แต่ละเที่ยวก็ได้ตันขึ้น เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นก็ใส่ต่อเนื่องครับพี่น้อง เพิ่นก็สั่งลุงเขียวอีกเทื่อนึงนะครับ โดยคนที่แนะนำก็คือแม่นใบหยก นั่น บัดนี้แดดออก โอ้ย จะแม่นสะออนฮวงข้าวพี่น้องเอ้ย มันกำลังงอก กำลังเกิด